หย่อนคล้อย ไขมันส่วนเกินบริเวณขา หน้าท้อง และรอบเอว นี่เป็นเลกกิ้งในตลาดทั่วไปที่ดิฉันใส่อยู่ค่ะ
สงสัยด้วยนะ
แค่มองก็จะเห็นไขมันส่วนเกินหน้าท้องและรอบเอวที่ปลิ้นออกมา ไม่ว่าจะใส่ทับด้วยเสื้อผ้าชุดไหนก็น่าเกลียด
จะฟังสงสัย
ทำให้รู้สึกอายไม่มั่นใจเลยค่ะ
เจ้าจี้
แต่พอได้มาใส่กางเกงกระชับสัดส่วน S Legging Bella Vita ไขมันหน้าท้องไม่มีให้เห็นอีกแล้ว
แมวพิลึกกึกกือ กำลังดู ทีวี สนุกไหมลูก
ห่วงยางรอบเอวที่เคยเห็นเป็นรอยคลื่นก็เรียบเนียน ช่วยให้รูปร่างแลดูมีส่วนเว้าส่วนโค้งขึ้นทันที เวลาที่ต้องออกไปข้างนอกทำให้ดิฉันมีความมั่นใจ และรักกางเกง S Legging ที่สุดเลยค่ะ S Legging จะช่วยกระชับบั้นท้ายให้ได้รูปสวยงาม ไม่ทำให้เกิดการกดทับขณะสวมใส่ S Legging ดีไซน์เป็นแบบเอวสูง ช่วยปกปิดทั้งไขมันหน้าท้อง และส่วนเกินรอบเอว ช่วยยกกระชับสะโพกและปกปิดรอยกางเกงในได้เรียบเนียน ไม่ว่าอ้วนหรือผอม คุณก็สามารถใส่กางเกง S Legging ได้สบาย และใส่ได้ทุกโอกาส ไม่ว่าจะใส่ออกกำลังกาย ใส่ทำงาน ใส่เวลานอน ใส่ไปเที่ยวหรือช้อปปิ้งกับเพื่อนสาวๆ และยัง